ลำโพงค่ะ โอ้ยได้ใช้จากสัญญาไรสั่นพันคงอยู่ที่หัวลำโพงเรารู้จักรักพี่สถานีรถรวมความเบาสั่งลาโอกาสหน้ามาพบสมหมายสับไข่สัญญาที่จากข้าวลำพบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากใจหัวใจมั่นคงมันมาเสริมส่งรักคงไม่จางทั้งสองเส้นเป็นคือสองลาย้ำรถจากแดนลองใจน้องน้องน้อยรถไฟคอยเคลื่อนใจใช้เขาคือจะมีสองเขาใส่เขาเชียงคู่ผู้เขาซ้อนทั้งคิวเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่แน่ใจเอ้ยใช่พวกมีรักยิ้มพิมพ์แย้มแจ่มใส รถไฟเราวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถย้ายสายใจเชื่อมโยงสำหรับน้ำตัวเราส่งน้ำไทยใส่มุ่นเชื่อมลำเสียไหลทรงจดกระพงทาน้ำทะเลลำไหลหลวงรักน้องหลวงไหลเอาลองลงของลงมาจบผู้บนหากคนคืออายใส่มุ่นคงลงก็บนคงเจียมคือสีเยี่ยมสีอินแน่ใจเอ้ยสาวลำชีเป็นสีทั้งเรื่องน้องแม่โขงคิวโค้งคงแก่นแฟนไทยคิวโค้งคงแก่นแฟนไทยน้องอยากเพียงไกลสองแก้มจูนจูนย่ำแจ้ลงลำน้ำมูลย่ำแจ้ลงลำน้ำมูลพี่ไปลงเดินจูนสาวลำน้ำสีมีแฟนซ้อนจะลืมหาดอนพัทยาตาเดือสับเหนือสะอื่นยืนจ้องสองทางฝ่าห้องฟังฝากฟังเวียงจันทร์มันคือเสียงใช้พวนด่วนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเข้าพาจากจังหวัดลำโพงมาลงถึงไงรถไฟไกลอาบลาดทุกโคราชสังควมรถแล่นรวมใส่ลาใส่ล่างแยกกันไปคนทางห่างกันเกินกำลำมุนคงคงเอ้ยน้ำแบงหัวใจใช่อย่าแดงคือมุ่นแห่งฟังแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแววสำเนียงเสียงพูดรถแววถ้าจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่โขงสังลาดุลหนุ่มเมืองดอกคุณอย่าลืมสิ้นสัญญาอะไรจ้องสองมือบายบายใช้กระบอกผลหน้าลาหลังกลางเมินบุตรเดินห้องสงสถานีก็ยังมีท่องเที่ยวตัวข้าน้ำไทยใจลาน้องน้องใครตาเดือย่ำกับเมื่อหอดบานจะลืมลาผัวของเสียงบทกองห้องสั่งยืนงงเสียงบทกองห้องสั่งยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงหากเขาเด้ออายหากเขานอเด้ออาย โอ้ยขอบคุณของฝากของตอนขอบคุณรางวัลนำใจหน้าเวทีนะคะเด้อ ขอบคุณมะม่วงกวน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยขอบคุณสุขุสุขคนที่มาให้กำลังใจมาทำเสียงวิหกนกพงศกรฝนตกฝนลงปันใดก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานขอให้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันทวีคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดปีและตลอดไปหักหมอลำเสียงวิหคหน่อยๆให้ฮักโดนๆฝากไว้น้ำแม่กันแล้วกันหมอลำอลังการโชว์นะคะ เอาเด้อผู้นี้เราพอเอาเด้อผู้นี้เราพอดึกมาแล้วมาฟังลำยาวเอามาเด้อรอแม่นทุกทานทุกทางมาทำไปท้องกันแต่ก็น่ามีแต่เสียงแค่เพราะนั่นละมีแต่เสียง แค้นสุดแต่กันไม่เดี๋ยวว่าที่คุณว่าไทยมาสมัยเด้อแม่นเดี๋ยวนี้การลำแบบใหม่ลำสยาเด้อแม่นอะไรอะไรเอาให้ใส่กัน สุสันกันไม่เล่าสุสันกันไม่เล่าบนมันเอามวนเดือลายทุกท่านมีน้ำใจนะเวทีมีน้ำใจให้พวกเรามาลำก่อนหมอลำชั้นแนวหน้าหมอลำชั้นแนวหน้าจงอามาเลยจะพาลำฟ้อนสิ่งแบบมาลาตอนลงมาย้อนในสวิงสาวสาวมาฟังลำซิ่งหนุ่มๆมาฟังลำซิ่งนะและจริงให้ไปหาดวงใจจงอางมาเปิดอาซาก็บอกมีคนจองสี่ห้องใจอยากว่าเปิดหน้าต่างคอยเสมอรักจริงเป้าในดือรักจริงเป้าในดือมัวซึมเซอจะเสียใจ ขอบพระคุณแม่พลอยนะคะขอบพระคุณแม่ทีเจ สวีเดนนะคะขอบพระคุณแม่ทิติวันขอบพระคุณแม่หมอลำแฟนเพจขอบพระคุณสุแม่เลยนะคะ ความรักของนอกมาผมโมกระทงไม่มีใครช่วยโปรดสงสารน้องด้วยพ่อกี่สอนน้องบัวถือผู้ชายใจดำนั้นเขาก็ทำไปทัวใจน้องมองว่ามันเมฆสลัวบังจันเมฆสลัวบังจัน ยังลำพันกระต่ายไม้จันบนฟ้าส่องแสงลงมาเชิญบุราร้าวรานคิดเสวาสงสารขอสารสะพันกาตานบทยาลำการนะบอกตาบานคนไก่พ่อตาบานคนไก่น้องลูกอายมานานเดือพ่อน้ำตาลคนกล้วยบอกให้น้องไปด้วยอย่าได้ไหมคนดีน้อง อับปีไม่เห็นยันดีไปตองน้องไม่ส่งตามองมาแลจ้องออกมามาแลจ้องต้องมาริมฝั่งซ้ายผู้สาวนั้นว่ายน้ำโขงริมฝั่งโขงผู้สาวไปลงแข้งกุ้งน้องกินผักบุ้งมาสอดใส่เสียมผม มาบรรเลงร้องเป็นเพลงลำวงละโอ้ยพ่อสมยองมาลำวงไปกูกันกะจังว่ายิ้มให้เนี่ยบาฟังลำเด้อยิ้มให้เนี่ยบาฟังลำเด้อยิ้มให้เนี่ยบาฟังลำบ่ยิ้มตอนน้องแม่นบ่ลำโอ้ยนั่นละนะนั่นนอนนะละนะนั่นนอนนะเราได้หัวใจมันเต้นนะได้หัวใจมันเต้นน้องสักกะเส้นยันบ่ได้เจ้าพี่ชายบ่เอาสิสีลมสีลมสีลมสีสี ลม
พี่น้องทางนี้เงินหลายหลาย
ขอบพระคุณค่ะ
ทางนี้คือบ่เห็น
ขอบคุณพ่อเหมิดหรือว่าพ่อตัวถึงกับต้องกราบขออภัยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหมอลำอลังการโชว์ไปได้ออมอกออมใจทุกท่านแน่กันแล้วกันค่ะ เป็นยังไงพี่พร้อม
มาเอารางวัลเลยค่ะ
เอา ขอบพระคุณค่ะ
ตี้มาลี่ตี้เยอะ ขอบคุณค่ะ
กำนันแพรด้วย สวดๆให้ลูกหลานนะคะพี่น้อง เอ้ย โอ้ยพี่น้องขามันคือสิขาดไปถดำหน้าแต่ทางหลังก็ได้ ก็จะเงินน้องๆแดนเซอร์เขาแลนใส่สุดได้อยู่หรอก แต่มันจ้างผู้ขาในมันมาอื้อเนี่ยส่งเขาโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเลยค่ะ
ส่งเขาอย่างโรงพยาบาลส่งเขาวัดแบง
เอาเขาไปยังวัด
ได้เผาเจ้าเดียวรวดไปโรงพยาบาลเพียงยา ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆฝนตกปานใดกับว่าเมื่อบ่หนี
ค่ะ
หมู่เฮากับว่าเลื่อนมือกันที่แรกว่าจะเลื่อนเป็นมืออื่นย่านพี่น้องบ่มาอีก
จะเวียนไปยังมือก็จะตกอีกทุกฝนก็ได้
เอายังสิมันตกซ้ำนี่แหละมันบ่ตกไปอีกก็นี่หรอกคอยว่า
คุณไปเอาเงินอีกก่อน
ไป
นั่นนั่นนั่นท่านนั่นสี่คนเลยช่วงนี้ให้เป็นช่วงของตลกจักหน่อย
บอสแพรพนาวาเอื่นเต็มปากเต็มคำ
บอสเพอลังการโชว์
โอ้ยอย่าเฝ้าว่าต่อจะได้ไปล่ำน้ำมูบ่บ่นี่
เอา
เอาไปยัง
คือวางสั่นพี่
อดออดแอดแอดแล้วสุขภาพ ยันไปน้ำมูอยู่
เอาจะได้จะว่า
บอสหนู
ไป
บอสหนูไปใส่พนาแพทย์บอกคนนี้
เมียนูไปเข้าค่ายลูกเสือไปได้มาน้ำมูเด้อเมื่อเนี่ย ผู้ใดตาเบิ้ง
เอาอีหลีนี่ตี
อ้ายก็ติดสอบผลอยู่ห้องเรียนมาด้านมาน้ำมูหรอก
หาเบาเลยถอดสมาสอบอย่างย่ำนี้
เพิ่นหูจักอยู่เพิ่นสิถามให้ยัง
เพราะนั้นไม่เพิ่นถามว่าบอสหนูไปใส่อ้ายไปใส่
บอดลูกไปเขาให้ลูกเสืออายไปสอบ
ถ้าได้ออกก็ได้หอดช่วงเพิ่น
โอ้ยตั้งใจมาเบิ่งแต่ผู้เดียวตัวหาขวใส่บ่ได้
เพิ่นก็ออกมาเป็นขันเป็นตอนไปสันตนอจะออกมาผสมปนเปกันจังใด
เมื่อรถถ้าเบิ่งมืออื่นก็ได้เจ้าน่ะเมื่อผู้เดียวเจ้าน่ะ
เอามืออื่นจะไปเล่นตัวใส่เพิ่นจังสิเห็น
น้ำเบิ่งอยู่เฮียนผู้เดียวมันสิได้ครับ ทั้งที่เห็นคักตัว ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆออกมาสุกันละมื้อนี้มาหอดพญายดอกเหมยหมดละ
เอาแม่ทัพแม่ทัพ
นั่นละแม่ทัพดอกแต่ว่า
ถามเมียก่อนก็บ่เห็นแม่ทัพได้หมดเจ้า
ได้เห็นมัดทุกคนเมื่อนี้ว่าอาอายอาเอ่ยมาหมดแต่ว่าข่อยออกก่อนนะอายเพราะว่าเพิ่นส่งข่อยมาก่อน
เอาคือได้ส่งมากกว่าสั่น
คันฝนตกกูก็เปียกก่อนนะ
เอ้ยเนาะ
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆมากำลังใจมาตั้งแต่กรุงเทพก็มี
แมนค่ะ
ค่ะ
มาตั้งแต่จังหวัดอื่นก็มีมาแต่อุดรก็มีแต่ว่าพี่น้องอุดรบ่ค่อยหลาย
เอาพี่น้องอุดรเป็นยังจ้าบ่หลาย
เบิ่งจนเบื่อเลยเด้เฮ้ยนี่
หาว่าเลยทออุดรแถวอ้อมแอมเนี่ยเขามาท่านมาจะเทือดอก
มื่อนี้ลำเลียงกระเทยเด้อมื่อนี้ พญาเราบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยเด้อมื่อนี้เด้อ ผู้ใดเมื่อก่อนบ่เห็นยี่ห้อละซ่อนก็แล้วกันล่ะ
แต่ว่าเอี่ยวละซ่อนกับบ่เงิด
ยัง
พยานกระเทยเห็นแหม
ยัง
เกียรติชิตมแล้วล่ะ
อ๋อ ธรรมดาเป็นวัฏจักรของเขาดอกมองหันขอบพระคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณทุกบ้านทุกแฟนคลับของพระเอกนางเอกของเสียงวิหคมา
ค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจเมื่อปิดฤดูกาลหรือวันส่งท้ายของฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าพ่อกันอีกเปิดวงพ่อกันอีกวันที่3
ค่ะ
ตุลาสำหรับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร
ค่ะ
เปิดวงวันที่3 ตุลา
ว่องเจ้าเดบันนี้
วงอลังการโชว์เปิดวงวันที่27 กันยา
เอาคือจะเปิดก้อนเสียงวิหก
ยืมหางเคียงเสียงวิหคไปเต้นก่อนเดี๋ยว
ได้หาบ่ไหลพอหางเครื่องอลังการโจ้เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้ว50 60แล้ว
ยันมาพอ
ที่
ก็ยืมหมดแล้ว
เอา
ทั้งขนแน่ทั้งรถทั้งหยังยืมหมดได้เลย ลั่นไปได้จักอาทิตย์หนึ่งเพราะได้มีเงินซื้อรถไป
ก็บอกชีไลเลยเถอะนะแล้วก็ฝากอีกแน่ก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆผู้สนับสนุนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรของเฮานี่ค่ะ
อันนั้นไม่อย่างนั้น
ส บู่อาบน้ำฟอเล่
โอ
มีสีสีสีกิน
้ ค่ะ
สีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีม่วง ผิวกระจ่างใสหอมสดชื่นด้วยสบู่อาบน้ำฟอเล่
มื้อนี้เพิ่นมีมาจำหน่ายพร้อมได้สาวจงอางนี่ขวดใหญ่ๆนี่นะคะคันปกติซื้อตามร้านค้านี่ราคาบ่แม่นถูกๆแต่ว่ามื้อนี้2ขวดเพียง100 บาทเด้
2 ขวด100 บาทปกติแล้ว2
ค่ะ
ขวด189 บาท
แมนค่ะ
ค่ะมื่อนี้ลดพิเศษเลยค่ะ แล้วก็นี่แม่หยังนี่แม่ไฟนี่
เอาปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกรค่ะพี่น้องขานี่ฝนลงแล้วนี่สิไปจ้องไม่ฝนก็ไปมันหนาฝนแล้วเด้จงอาง
แมนค่ะห้องอยู่ใต้ฟ้าจะไปย่านฝน
เขาจะลงไห้ลงหน้าเราพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าปีได้ก็ได้เข่าเพราะเต็มเม็ดเต็มหน่วยแม่ล่ะ
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
ลองเบิ่งนี่ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกร
ค่ะ
เพิ่นว่าปุ๋ยใส่เขานี่คือปุ๋ยเคมีแต่ว่าปุ๋ยใส่หีนี่คือหัวควายเสียบเด้
โอ้ยก็อยากได้ปุ๋ยทั้งหลังนี่ล่ะแม่ เนี่ย
กับพวกกะเหลือ
ไม่หยังบัดนี้
คอยคืออยากนอนคักแถมมื้อนี้เป็นจังได
เป็นป้าซืนติค่ะ
เป็นมาซื่นมาสวง
แมน
เอา
บ่เสือนบ่สวง เอาเหานอน
เอาอยู่ในมือเจ้าเดี๋ยวคือพอเปิดฝาแล้วดื่ม
นี่ดิ
เออ
มันสิไข้แน่ขึ้นบ่
OT Energy Drink เดี๋ยวเบิ่งขอสิทดสอบให้เบิ่ง
เอาลองเบิ่ง
ถ้าเปิดฝาดื่มจะหนาได้ที่เลยบ่นี่เอา จงมาถ่ายเรากินน้ำจังหน่อย
เจ้าเศร้าอย่างนอนไปบัดนี้
อ้าวเศร้าตัวนอนกินแล้วแหม่
เห็นว่าพี่น้องกินปุ๊บเห็นผลท่านตา OT Energy Drink ค่ะ ฮะ
เย้าขวดทีมเลย
เอาเปลี่ยนจะว่าเอาทีมกินแล้วก็เอาขวดทีมท่อนตัว
เป็นบ้าจะใส่เอาครับ
หาเบาเนาะพี่น้องเอ้ยมีสองรสชาติค่ะรสชาติไม่ล่าสุดฝาสีเขียวรสชาติ กินกาแฟโรบัสต้า
เครื่องดื่มชูกำลังกินกาแฟกับมิติลา
แมนค่ะแม่ไฟขายเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
แหวกแนวแหวกตลาดอีหลีเพียงขวดละ10 บาทพี่น้องพวกกะปีกระเป๋าห่วงเหงาหาวนอนเห็ดเบียกเห็ดงานกะหาวบอดบอดยางเขาร้านค้าร้านขายของชำที่มีตู้แช่ทั่วไปเรียกใส่เรียกหา OT Energy Drink ขวดละ10 บาทขวดบางใหญ่มาจงอ่างเนาะ
แมนค่ะแต่ว่าขนุนวันนั้นสิเฮ็ดได้ไหนบัดนี้
วายวันว่าจะสั่นต้องล้างสารพิษในร่างกายเด้อล่ะ
เอาเฮ็ดได้ไหนค่ะ
อันนี้มันขี่สะสม
ว้าย
มันลอยกินปุ๋ยมรกตตาลุงกับรุ่นแต่ไม่คืออ้วนแท้
มันมีวิธีอยู่
เอ๊ะจะไหนแม่ไป
เอาเครื่องดื่ม อิหยังก่อนละ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดบวมเซโลเลตค่ะ
แม่ลินพันธุ์
ล้างตับขับสารเคมีโดยเฉพาะผู้ที่บวมเหล้าบวมเบียร์บวมจากการดื่มแอลกอฮอล์เยอะเกินไป
แมนค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเครื่องดื่ม
เซโลเลต
เซ โลเลตนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อมีจำหน่ายตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปสังเกตเบื้องข้างกล่อง
ค่ะ
สิแม่นางเอกผู้งามๆยืนผิวพรรณบอบบางอยู่หันตัว
อันนั้นเพิ่นแน่อันนั้นเพิ่นนั่นแน่
แมนค่ะ อหย่างล่ะ
อะไรอีกประแดกบวงไหม
โอ้ แจ่วบองตอ
ค่ะ
แจ่วบองตออร่อยไม่หยุดฉุดไม่อยู่
อร่อยทุกคำจ้ำไม่หยุด
แมนค่ะโดยเฉพาะย่ามนี่ค่ะผักบุ้งกำลังอ่อนๆเก็บมาลวกเสร็จแล้วก็กินกับแก้วบองตอ
ตั้งใจกินได้ครับตับแก้วจริง
เอา
แก้วบองตอของหัวหน้านกพงศกร
ค่ะเป็นยังไงคะ
พี่น้องอยากสนับสนุนไปนั่นเด้อนั่นบูธอยู่หน้าห้องน้ำแล้วประแดกกับห้องน้ำคู่กันห้าขวบ
ไกลกันอยู่ดอกจะมา20 เมตรคุณดอก ไม่ได้ที่เป็นบ้าไปหาขายอยู่หนองน้ำ
พี่น้องสนับสนุนซอยมาเนี่ยกระปุกละ100 บาท ปัจจุบัน99 บาทกี่ขั้นหาเงินทอน กระปุกละ100 บาทพี่น้องซื้อซอยเพิ่นเด้อเงินทั้งหลายเพิ่นขายเกี๊ยวบอกไปเพิ่นก็บ่เป็นหยังเพิ่นไปเฮ็ดเฮียนเพิ่นล่ะ
เอาเห็นเฮียนเจ้าก็ไปอยู่น้ำเล่าคือเก่าหันลา
การนั้นลาก็เพิ่นเอาไปเฮ็ดเฮียนโอ้ยสิไปเอาอยู่ใจเย็นเด้อเฝ้าโฆษณาก่อนหัวหน้าสิว่ากู แล้วหัวหน้าว่าบ่เว้าให้อีกเพิ่นเอาไปเฮ็ดเฮียนได้เงินเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮียน
มาใจขาดตัวลูกน้องน้ำ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นี่แอมแล้ว
เออ
มุ้งแล้ว
เออ
เหลือแต่เสาเต้ยกับเต้ยเลยยื้อเสื้อไปยังไง
เดี๋ยว เฮ็ดเฮียนแนวไหนจังแอมแล้วมุ้งแล้วก็เอาเสาใส่
เสาลืมเท เสากระปุกละ100 บาทได้ไปลองเด้ออุดหนุนซอยเพิ่นนะ
เพิ่นฝากให้เจ้า40 บาท
ไหนล่ะ
นั่นพูดนั่นพูดอยู่ทางคุณล่ะ
นี่คือดีจัง
แต่ว่าข่อยบ่ให้
เอา เบียร์ไป ตายฮะ หูหนวกตายแล้วไปห้าขวาย
เอาฝากผลงานเด้อพี่น้อง
โอ้ไรก็ว่าไรวะนี่นะ
หูจักเพิ่นยี่นี่จะไปด่าเพิ่นป่านนั้น
กูจังได้แย่กู
เอี้ยเจ้าเป็นผู้ใดนั่น
แย่จัก
จักใดเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเราเป็นไผหรอก เอาบัดนี้สิฝากศิลปินอลังการโชว์
ค่ะ
ศิลปินพระเอกน้อยเสียงดี